<laughs> ภารกิจวันนี้ที่หลังสวนก็คือการออกไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ เพื่อที่จะไปลงเรือในทริปวันนี้ทั้งวันนะครับ อาจจะ ไปลงเรือล่องเรือตามเกาะนะครับ ที่เกาะชุมพรนี่แหละ โอเค ไปกัน เอาละครับแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะผจญภัยแล้วนะครับ นี่ไปรถคันนี้นะครับ ทริปล่องเรือเกาะภูเก็ตนะครับ เดี๋ยว วันนี้เนี่ยน้าคำสิงจะพาไป โอ้เหนื่อยอะไรวะเนี่ยหอ เหนื่อยหอบของนะครับ เพราะว่า เราเตรียม ยาคูไก่ทอดข้าวเหนียวแล้วก็น้ำนะครับ เพราะว่าครึ่งวันนี้ก็จะอยู่ในเรือทั้งวันเลยทริปนี้มาแน่ครับ เดี๋ยวทริปนี้นะคำสิงเป็นคนพาไปเที่ยวนะครับล่องเรือชุมพร เกาะชุมพร เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผม โอเคได้เสื้อกันฝนนะครับ เผื่อว่าออกเรือไปแล้วฝนมันตก ก็เลยต้องซื้อกันไว้ก่อน <sighs> ถึงแล้วครับที่เราจะ ไปล่องเรือกันนะครับ เย้เดี๋ยวเราจะล่องเที่ยวเกาะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆเกาะนะ เรือน่าจะเป็นลำๆนู้นหรือเปล่านะ เรือหาปลา
ว่าลมลึกไหม แล้วข้างหลังสวยเลยนะครับข้างหลังนู่น ไอ้นี่เดี๋ยวขึ้นไหม ขึ้นได้ครับทำอะไรไม่รู้อะ
ไปแล้วครับ การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่หมู่เกาะชุมพร คือผมลงไปแล้วมารอบหนึ่งนะ มีขา ไปกันทั้งหมดสี่คนนะครับ เป็นเพื่อนน้านะครับ กำลังเตรียมพร้อม แต่งตัวมาผิดนะครับ ตอนแรกน่าจะใส่ขาสั้นมา เพราะว่า คิดว่ามันจะร้อนแล้วก็ไม่ได้ คิดว่ามันร้อนไง ก็เลยมาใส่ขายาว ตรงนี้ใส่ขาสั้นมาดีกว่า ลุยลุยลุย เริ่มจม เริ่มจม จมมิดอะ มิดขาอะ เดี๋ยวเราจะไปเรือลำนู้นนะครับ ยังลึก
เนี่ยประสบการณ์แบบนี้หาไม่ได้
<laughs>
บอกแล้วอย่ามาทะเล นะ มันเนี่ยแต่รู้ไง
ยังลึก
เนี่ยถ่ายตรงเนี้ยพอได้ถ่ายแล้วไปถึงนู่น
ได้แล้ว <laughs>
การถึงเรือกี่ชั่วโมง ไปหลายคน ครับคนแบบว่า โดนนะพอ นี่ น่ะอะไรนี่
โยนลงน้ำไป เพื่อมันจะกลับบ้าน
มาเลย
โอ้โหโอ้โห
ให้ดีให้ดี โลโลโลต้องแข่งเขา
โอ้
เรือหางคล้ายๆเรือพายนะ ต้องนั่งให้นิ่งอย่าปุกปลักปุกปลักไม่ได้
ไม่ <laughs> โอ้เรือเอียงมากเลย เสียงเรือดังมากเลย
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย ตรงกลางเลย
โดด ปั๊บ
ว้าว โอ้ย
ลงเฟซ
เรือในเรือแต่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบๆดูหน้านี่ใกล้ๆ
ข้างหลังนั้นจะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะซ่อนอยู่ มันจะมองไม่เห็นถ้ามองจากฝั่ง โอ้ คือน่ากลัวมากครับตอนนี้ <laughs> เรือมันก็เอ็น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 ด้วย
เข้า วางแล้วเข้าวางไปวางไม่เหลือ เข้าเข้าวางของ สาวอะไรนะ สาวเป็น
ไม่ได้
ด้วย
เรียกเรียกมีมันมีชื่อเกาะไหม
เนี่ยเกาะมุก
เกาะมุก
เกาะยอ
เกาะมุก เกาะยอนะครับอันนี้เกาะยอ
ลูกลูกลูกเกาะพร้าว
เกาะพร้าว
ทำไมตรง
โอ้โหอยากไป ตัดคุณไฟเลย
น่ามาพายไว้ พ่อพ่อผมนะดีเจดีเที่ยวญี่ปุ่น
เดี๋ยวพอลองแล้วแขน เออ
เย้ถึง
อย่าว่ามาไม่ถึงเกาะ
ถึงเกาะแล้ว เราจะได้เหยียบเกาะ เย้ ว้าว
ขึ้นแล้วนู่นเลยเออ เออ
เฮ้
นี่ อยู่มั่งเลยนะ
ย
ไม่รอดแล้ว
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
เน้นทำแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เรามาสำรวจเกาะนะครับผม
เดี๋ยวเปลี่ยนเถอะ เดี๋ยวว่าโอ้ยอย่างเงี้ย
ตัวอะไรวะ
นั่งของคน
คงไม่ใช่ แมงมุมยักษ์นะ
ถ่ายรูปไว้ลูกก่อนต้นปาล์มนะ ต้นปาล์มตายสิ
โอ้โหนี่คือ แมงมุมยักษ์ อันนี้คือแมงมุมยักษ์นะครับ <laughs> อันนี้คือต้นปาล์มนะครับ ว้าวสวยมากอะ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย สุดยอด งานนี้งานนี้สุดยอดนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีใคร เข้ามาอย่างแน่นอน โอ้ เจอถ้ำครับเจอถ้ำครับ จะรอดดีไหมเนี่ย โอ้ <laughs> ขึ้นเลยไงอ่ะ โอ้ ขึ้นไปยังไงนั่น โอ้ โอ้ มั่งอะ
แค่ที่มันแข็งๆนะจับแค่ที่มันแข็งๆ
โอ้โห เอ้โห สวยมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะกำลังไปหาปลานะครับออกเรือไปหาปลามากิน <laughs> ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะสำรวจถ้ำแล้วกันรอบๆเพราะว่ามันข้างข้างในนี้ไม่ได้มุดเข้าไป แต่ลองมุดเข้าไป มันมากเด็ดมากงานนี้ นี่ไง ไม่รู้ไปตรงนี้ได้เปล่า น้ำคือใสมาก ว้าว โอ้ได้ได้ได้เลาะได้ คือมีความกลัวเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า ไม่เคยได้มาแบบนี้แล้วก็ แล้วก็สถานที่นี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาซะด้วย ดูดิ โหดูหอยดิ
เนี่ยหอยเจาะ
หอยมัน
หอยเขาเรียกว่าหอยนางรมเนี่ยเคาะเลยนะ
หอยนางรมเหรอครับ
เคาะกินได้นะตัวเนี้ย
จริงเหรอ
เนี่ย เนี่ยเนี่ย เคาะ เคาะก็เป็นตัวเนี่ย
มีตัวเหรอครับอย่างงี้
นี่ข้างในเนี่ยเขาเอาเขาเป็นค้อนค้อนเหล็กเคาะปอกแค่นะ
โอ้เอานี่หอยนางรมหมดเลยเหรอครับ
ฮะหอยตระกูลหอยนางรมหอยนางรมหอยเจาะ
โอ
ไอ้เขาเรียกห้อยทางภาคใต้เขาเรียกหอยหอยเจาะ เออ เออ เขา เขาจะเป็นค้อนของเขาเลย
อืม
เคาะป๊อกก็แงะเนื้อมาเลย
อืม
อืมเห็นไหม
อืม โอ้โหแล้วกินไงอย่างงี้ <laughs> เละแล้วอ่ะ
ตัวนี้เละนะ
โอ้มีตัวด้วยอ่ะ
เออ
อืมเพิ่งเคยเห็น อ้ายเจ็บตีน เพื่อ คนที่ดูนะครับ เราก็ต้องขึ้นไปดู โหแต่แบบหินมันแหลมมาก มีเลือดอะ คือต้นอะไรอะครับ
ไม่รู้
เราเริ่มเจ็บแล้วครับ หินมันแหลมมากอะ นู้นก็มีถ้ำน่าจะเป็น อันนู้นถ้ำน่าจะใหญ่กว่าที่นี่ใช่ไหมครับ
ทำใหญ่ เอามันลุกด้วย
ถ้ำนู้นใหญ่แล้วก็ลึกกว่าที่นี่
เยอะแยะเลยไปเนี้ย
นี่มันเป็นถ้ำที่ลอด ออกไปอีกฝั่งที่เข้ามา ตรงเกาะ เหนื่อย โอ้ย เอาละครับ ระหว่างรอนะออกไปหาปลา เดี๋ยวเราจะ ขว้างหินสะท้อนเล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำ มาดูว่ามันจะไกลขนาดไหน สองที่หนึ่ง กินลมชมวิวนอนดีกว่า มาแล้วครับชาวประมงหาปลานะครับ ไม่รู้ว่า วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่า <laughs>
หาลองไปตากแดดที่ลูก หาลองไปตากแดดแท้ๆผมรู้ทันไม่ไป ไปเดินไปนู่นแล้วไม่ไหวเจ็บนี่
อ๋อเที่ยวถ้ำครับเที่ยวถ้ำอันนี้คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของเกาะเมื่อกี้ เดี๋ยวมาสำรวจถ้ำแต่อาจจะคงไม่ได้เห็นแต่ผมลองเข้าไปดูแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง ว้าวสุดยอดเลย มันต้องเที่ยวแบบนี้ ใต้แล้วเริ่มใต้แล้วอยู่มาสักพัก ว้าว เอาเปล่า
มีน้องจะได้ ผมลุกออกไปไหนออกนู่นออกเลยได้ ดูนี้ไปนู่นดูที่เขาลึกผมก็ชอบเข้าถ้ำกลัว
ว้าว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 
ขาวไว้
ของเขาอ่ะโห
เห็นไหม
โหเต็มเลยอ่ะ
อืม
หลายตัวเลยอ่ะ
อ่า
โหเต็มเลยอ่ะ ของคาวเต็มเลย
อืม
มืดตึบเลยอ่ะ
ตึ๊บเลย
โหของคาวเต็มเลย โห ว้าย <laughs> แต๋วแตก ของคาวเต็มเลย ข้างในของคาวเต็มเลย โหน่ากลัวไหมนะเขา ไม่กล้าเข้ามืด <laughs> อะไรอ่ะ ขาวๆเนี่ยนะ
ปลาลัง
<laughs> เย้ ถึงแล้ว อันนี้คือเกาะแรกนะครับ ที่ผมสำรวจเกาะอันข้างหลัง อันนี้มันคือข้างหน้า โอ้
นู้นฟัง
คือเกาะที่เนี่ยนะไม่มีใครพักอาศัยนะครับ เป็นเกาะว่างเปล่า แล้วก็ไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวด้วยนอกจากคนที่เรือแถวนี้ มันก็ไม่ใช่ที่สถานที่เที่ยวหรอกเอา ดูดิโหธรรมชาติมากอ่ะ เอาแล้วครับ โดนทิ่มแล้วครับตอนนี้ ไอ้มันแหลมจริงเลยอ่ะ ทำไมไม่นอนคว่ำไม่ดี อ่าเป็นรูเลยอ่ะ อ่า ไม่รู้โดนบาดตั้งแต่ตอนไหนนะครับ แต่รู้ว่าเจ็บแล้วครับตอนนี้ อ่า ต้องบอกว่า เพิ่งรู้สึกดีกับการเที่ยวทะเลก็ครั้งนี้นี่เอง มันต้องเที่ยวแบบนี้ดิเที่ยวทะเล สุดยอด ไม่น่าเบื่อผจญภัยมัน สไตล์ Aek Indy นะครับโอ้สุดยอดมาก ชอบทะเลเลยแบบนี้ ถ้าเที่ยวแบบนี้ชอบทะเลมาก เป็นอะไรที่ส่วนตัว สดชื่น ธรรมชาติถ้าใครมาได้เนี่ยนะต้องห้ามพลาดเลยมาพักผ่อนมาชมเกาะเลาะเกาะก็ว่าไปได้บรรยากาศได้ feel มากนี่แหละคือ feel เที่ยวทะเลนี้ สุดยอดจริงๆ เข้าถึงธรรมชาติมากๆอ้าว อ้าว ปล่อยอีกแล้ว ถ้าใคร มีสถานที่ที่ดีแนะนำด้วยแบบนี้ แบบที่แบบ แบบต้องห้ามพลาดแบบต้อง ต้องไม่ค่อยมีใครไป <laughs> อะไรแบบเนี้ย มันรู้สึกแบบได้ท่องเที่ยวจริงๆ รู้สึกการท่องเที่ยวนี่มัน มันสุดยอดแบบเนี้ย เหมาะกับ Aek Indy ชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะจริงๆเลย เดี๋ยวคงสูดบรรยากาศธรรมชาตินี่ เรื่อยๆจนกว่าจะเย็นนะครับ แล้วก็คงกลับแล้ว ได้ชมในวิดีโอมันก็อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้ามาได้เหยียบทรายจริงๆ ได้โดนหอยทิ่มแบบนี้จริงๆ แบบได้เลือดแบบนี้จริงๆ แล้วมัน มันได้ฟีลกว่าอย่างแน่นอน ยังไงทุกคนออกมา ลองไปหาดูสถานที่แบบนี้มันต้องมีอีก โอเค โอเค